สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มาชมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่น้องครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบตัดชิดนะครับ เนื้อกะลาหรือว่าเนื้อผงคลุกลักนะครับ จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ หลวงพ่อแก้วนั้นจะมีโทนสีน้ำตาลแล้วก็โทนสีดำนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะออกมาลักษณะไหนนะฮะเนื้อผงคลุกลักก็คือเนื้อผงนะครับมวลสารพิเศษต่างๆนะครับตำโขลกผสมกับรักนะครับทำให้ออกมามีลักษณะพิเศษที่เป็นลักษณะ ถ้าเราส่องดูด้วยกล้องเราจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆเสี้ยนกะลาพี่น้องที่รักนี่ฮะไอ้หลังนะครับที่เป็นหลังพระหรือว่าหลังแบบนะครับ จริงๆก็คือหลังพระนะครับที่องค์ที่ไม่มีหูนะครับ ถ้ามีหูจะปรากฏหูแต่ว่าองค์ที่นำมากดจะไม่มีหูพี่น้องครับ ก็นำมากดด้านหลังนะครับร่องศีรษะค่อนข้างใหญ่นะครับร่องแขนนะครับร่องสะดือแล้วก็ร่องขานะครับ จะเป็นพระองค์เดียวกับที่กดนะครับ พิมพ์หลังแบบทั่วๆไปนะครับพิมพ์นิยมนะฮะองค์นี้ก็จะเป็นแบบตัดชิด ถ้าเป็นแบบตัดชิดก็จะเป็นลักษณะที่เป็นชิดชิดขอบเลยนะพี่น้องครับงดงามมากนะครับ เนื้อหานั้นจะสวยงาม เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องมาชมนะครับ เนื้อกันนะครับ เรามาดูเนื้อกันนี่ครับเห็นไหมครับคำว่าเนื้อกะลาเห็นไหมครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกะลามะพร้าวนั่นแหละครับกะลาก็คือกะลามะพร้าวบ้านเรานั่นแหละเห็นไหมฮะนี่ครับ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์อีกอย่างเราจะเห็นว่าเม็ดรักดำๆเนี่ยเล็กๆนะครับที่ยังมีหลงเหลืออยู่เนี่ยปะปลาย ที่แบบโขกตำแล้วไม่ละเอียดนะพี่น้องที่ครับก็จะปรากฏให้เราได้เห็นได้นะครับ อันนี้โทนสีน้ำตาลก็จะปรากฏเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ฮะนี่ครับจะมีเส้นเชื่อมระหว่างข้อศอกนะครับ มาที่ปลายเท้าขวาถือว่าสำคัญมาก แล้วก็มีลักษณะตรงบากนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคำว่าตัดชิดเห็นไหมครับ จะชิดเลยเห็นไหมครับ ชิดขอบเลยนะฮะส่วนด้านหลังนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเม็ดลักปรากฏเม็ดลักเศษเม็ดรักให้เราได้เห็นนะครับ หลุมศีรษะนะครับ ร่องแขนเห็นไหมครับ ร่องขานี่ฮะนี่ครับนี่ครับคำว่าเนื้อกะลาเห็นไหมครับ ตรงนี้จะชัดเจนเลยพี่น้องที่รักเห็นไหมครับ นี่นะครับคำว่าเนื้อกะลานี่ฮะให้พี่น้องเห็นชัดๆเลยว่าเป็นยังไงครับคำว่าเนื้อกะลาที่เป็นลักษณะคล้ายๆกะลามะพร้าวเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ชัดเจนเนาะ